อ่ะ อ่าสวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับ เสือแม็กกับเสือหานนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นวิวของ อ่างขุนจิตนะครับ ก็ จะเป็นวิวน้ำนะครับ ก็สำหรับ คลิปวันนี้นะครับที่จะ ส่งมอบความความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับนักปั่นนะครับ ทั้ง มือใหม่แล้วก็ มือเก่านะครับ ก็ทั้งที่มีประสบการณ์แล้วนะครับ สิ่งที่เรา จะประสบพบเจอแล้วก็จะกังวลในเรื่องของการปั่นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ยาง ยางรั่วบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์อะไรต่างๆ มันเกิดชำรุดระหว่างทางนะครับ ก็ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราจะพูดถึงนะครับ นอกเหนือจากถุงมือนะครับ แล้วก็หมวกที่จะเป็นระบบ safety ของเราแล้วก็รองเท้านะครับ ก็จะมีเรื่องของ อ่าอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะพกติดเอาไว้นะครับ ก็สำหรับ สำหรับตัวผมนะครับก็จะเก็บนะครับเป็น อุปกรณ์ไว้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เก็บอยู่ในกระบอกนี้นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้นะครับ ส่วนตรงนี้มันจะ เดิมของจักรยานเนาะมันจะมี รูสำหรับใส่ ขากระติกนะครับ กระติกน้ำ บางรุ่นอาจจะมีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือต้องต้องยอมรับว่า เราจะต้องพกน้ำ นะครับ การปั่นทุกครั้งนะครับ ก็จะมีน้ำเป็นส่วนเป็นเป็นอุปกรณ์หลักนะครับ แต่ถ้าบางรุ่นก็อาจจะมีท่อตั้งมาให้อีกจุดหนึ่ง ทีนี้เราต้องซื้ออะไรเพิ่มก็ ต้องไปซื้อตัวขายึดนะครับ แล้วก็ตัวกระบอกตัวนี้นะครับ บางรุ่นอาจจะแถมมาให้เลยนะครับ ส่วนรูที่มีจักรยานเดิมก็เขาจะมีน็อตยึดมาให้แล้วนะครับ ที่ที่ตัวเฟรมของเรานะครับ ก็เอาประแจนะครับ ประแจ L เรานะครับ หกเหลี่ยมมาไขก็น็อตออกแล้วก็ยึดติดกับ ขาขาขากระติกกับท่อเฟรมไว้นะครับ ส่วนในอุปกรณ์ที่พกกันมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะเปิดฝามานะครับ ตัวของ ส่วนตัวของผมเองก็จะมี ค่อนข้างจะเยอะ อันนี้แผ่นปะ แผ่นปะเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวมาดูกัน เห็นแต่ถุงเนาะ แผ่นปะหน้าตามันเป็นแบบไหนนะครับ มันต่างจาก นี่ มันจะเป็นเหมือนกอเอี้ยะนี่แหละสีดำๆนะครับ เป็นเหมือนสติกเกอร์นะครับ เวลาใช้งานก็คือมันจะมีแผ่นเหล็กอันนึงนะครับ ขูดตรงแผลที่ที่มันเกิดรั่วนะครับกรณีนี้ช่วยในกรณีที่เราไม่มียางในแล้วนะครับ แล้วก็เป็น ยางที่มันแตก รูเล็กๆนะครับ
มัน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 อาจจะแตกครั้งที่สองคือที่เราเปลี่ยนยางในไปแล้วยางในเราหมดแล้วนะ
ครับ
โอเค
จริงๆแล้วเราก็จะเผื่อไว้ยางในหนึ่งเส้นนะครับ อันนี้จะมีอะไรอีก อันนี้สำหรับจักรยานบางรุ่นนะครับ ที่เป็นจุ๊บแบบมอไซค์แล้ว บางทีเราไม่มีสูบ แล้วเราก็ ไปที่ร้าน ร้านของ มอเตอร์ไซค์บางทีเราก็ต้องใช้ตัวนี้ มีอะไรอีกที่สำคัญเนาะ สูบ อ่ะ อันกระจิ๋วหลิวเนาะ
<laughs>
มันจะมีตัวแปลงมาให้นะครับ
สูบ
ก็จะใส่ตัวนี้ อย่างเงี้ย ตัววาล์วของจักรยานจะเป็นวาล์วตัวเล็กนะครับ ไม่เหมือนมอไซค์เนาะ ทีนี้มันจะมีวาล์วล็อกอันนึง แล้วเราก็หมุนตัวนี้เข้าไปนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเหมือนวาล์วมอไซค์แล้ว นะครับ ก็จะเหมือนวาล์วมอไซค์ทีนี้เราก็จะ เอาตัวเนี้ย ตัวนี้จะมีเกลียวนะครับ แล้วก็จะหมุนเข้าไปนะครับ พอหมุนเข้าไปเสร็จเราก็สูบ สูบไปเรื่อยๆนะครับ ตัวยางก็จะได้รับแรงดันลมเข้าไปนะครับ ก็จะ อ่าไม่มีตัววัดแรงดันลมเนาะ เราก็ใช้บีบๆเอานะครับ แค่ตึงนิ้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไป แค่เดินทางกลับบ้านนะครับ หรือไม่ก็ไปร้าน ร้านมอเตอร์ไซค์อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเขามีตัวถังลมที่ใหญ่กว่า ตรงนี้ก็สูบด้วยอันนี้ก็เข้านะครับ ที่ขาดไม่ได้
ตัวหนึ่ง
<laughs> มี
อ่า
ไม้ตัดเล็บด้วย ก็จริงๆก็ไว้ตัดเล็บนั่นแหละ แต่ว่ากรณีที่เราเจอลวดนะครับ แล้วเราใช้พยายามเอาเล็บดึงออกไม่ได้นะครับ จากเส้นทางที่มันจะเป็นเส้นลวดนะครับ เล็กๆ ก็ใช้ตัวนี้หนีบออกมานะครับ ก็ช่วยได้หลายครั้งแล้ว นะครับ บางครั้งเรา มัน มันหักคาอยู่ข้างในแล้วเรา เราก็ปะไม่ได้นะครับ ก็ต้องดึงเอาตัวลวดออกมาอีก นี่กาวตาช้างได้ใช้อยู่นะ แต่มันก็จะแห้งแล้ว มันก็จะเจอปัญหาเรื่องยางรั่ว แล้วบางทีแผ่นปะเราก็ปะไม่อยู่แล้ว ยางเราก็ไม่มีแล้วก็ต้องใช้อันนี้แหละ แปะรูกันไปก่อน
ตัวหนึ่ง ที่ขาดไม่ได้คือยางใน
<laughs> ยางใน ก็แกะจากแพ็กเกจกล่อง เนื่องจากว่ากล่องมันมี มิติค่อนข้างใหญ่เนาะ นี่ก็จะแกะแต่เหลือแต่จะยางในก็ ตัวยางในเองก็จะมีตัวจุ๊บอะไรมาพร้อมแล้ว เราสามารถถอดแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ จะใช้ของเก่าก็ได้ของใหม่ก็ได้นะครับ ก็จะเป็น อ่ะ
ตัวหนึ่ง
สำคัญนะ ก็คือมันเป็นพลาสติกสองอันนี่แหละ ที่เขาเรียกว่าตัวงัดยางนะครับ กรณีที่ยางเราแบนเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะต้องเอายางในออกมาเนี่ย นะครับ ตัว ตัวยางกับตัวขอบเนี่ยมันจะยึดติดกันนะครับ แล้วไดมิเตอร์ของยางมันก็จะค่อนข้างจะใกล้เคียงกับขอบล้อ ทีนี้ถ้าเราจะใช้มือ เอายางนอกออกมาเนี่ยสัก ยางนอกก็จะมีลักษณะค่อมอยู่อย่างนี้ แล้วก็จะมีขอบล้ออยู่ข้างข้างนอกเนาะ เราต้องเอายางยางนอกออกมาข้างหนึ่ง และยางในก็จะอยู่ด้านในนะครับ ก็จะเอายางในออกมาได้ ทีนี้ มันจะเจ็บนิ้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีอุปกรณ์นี้เลยนะครับ ก็จะงัดก็จะมีเหลี่ยมให้งัดอยู่นะครับ
สองสองนี่นะ
นี่นะครับ
ไอตัวนี้ขาดไม่ได้นะฮะ
อ่าผมก็จะให้ยางในมันแบนก่อน ให้ให้ยางตัวนอกเนี่ยมันแบนเสร็จแล้วเราก็สอด ระหว่างยางนอกกับยางในแล้วก็งัดขอบออกมานะครับ ไอ้ตัวนี้มันคืออะไรตัวที่เกี่ยว
เกี่ยวกับล้อ
เกี่ยวกับตัวซี่ลวดล้อไว้นะครับ สมมติเรางัดมาแล้วยางตรงนี้ก็จะออกมามุมหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ไล่ งัดอีกทีหนึ่ง แล้วก็แกะอันนี้ออกมาแล้วก็ไล่ออกมา มันก็จะออกมาประมาณสักครึ่งล้อแหละเหมือนมันก็ จะใช้มือเปล่าๆเนี่ยดึงขอบล้อออกมาได้ฝั่งนึงเอายางในออกมานะครับ เราอาจจะไม่ต้องเอายางในออกมาทั้งหมดก็ได้ ถ้าเกิดว่าเรา รู้ตำแหน่งที่รั่วนะครับ ตำแหน่งที่รั่วเราจะรู้ได้ไงนะครับ บางทีเราก็ เอามือลูบด้านในนะครับ ขอบขอบยางนะครับ ว่ามันมีสะดุดเป็นซี่ลวดอะไรที่มันปักอยู่ไหมนะครับ จริงๆถ้าเรามีเศษผ้าก็จะดีเนาะลูบ เพราะบางทีอาจจะโดนตัวหนามทิ่มนะครับ
แล้วก็เพราะ
แต่เราก็จะรู้ตำแหน่งของยางที่รั่วแล้วนะครับ แล้วเราก็
ใช้ที่ตัดเล็บ
ใช้ตัดเล็บเรานี่แหละดึงออกมา
<laughs> ดึงออกมา
ใครมีแหนบก็ดึงได้นะครับ แต่ที่ตัดเล็บมันคือสามารถตัดได้
<laughs>
เป็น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 อุปกรณ์กรรไกรเล็กๆครับ มันก็สามารถตัดไอ้โน่นนี่ได้กรณีที่เรามีเศษ ได้อะไรของล้อหรือไม่ก็ เศษถุงมืออะไรเงี้ยเราจะตัดเลยก็ได้มันก็ดีดีกว่าแหนบนะครับ
โอเค
แล้วเราก็แผ่นปะแปะเข้าไปนะครับ แต่กรณีที่เราเปลี่ยนยางในเลยก็คือต้องรื้อล้อออกมานะครับปลด ปลดแกนตัวนี้ออกมา แล้วก็ เอาล้อออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็ทำการเอายางนอก ออกนะครับ แล้วก็ยางใน นะครับ ยางในก็คือต้องปลด ตัวนี้ออกนะครับ ปลดตัวนี้ออกแล้วก็ดันยางในออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ยางในตัวนี้มาใส่ใหม่นะครับ ก็เปลี่ยนโดยการที่เรา ร้อยร้อยจุ๊บก่อนนะครับร้อยจุ๊บให้ทะลุออกมาก่อน แล้วก็ เอาตัวเนี้ยไขนิดๆหน่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็ ประกอบล้อเข้าไปนะครับอันนี้เราก็สูบ จนกระทั่งตึงเดี๋ยวขอบมันก็จะจะแนบกับขอบล้ออีกทีหนึ่งนะครับ ขอบของยาง มันก็จะเป็นเรื่องของการปะยางนะครับ
อ่า
ส่วนเครื่องมือก็จะมีเป็นเครื่องมือพับ ในนี้มันก็จะคล้ายๆรวมอุปกรณ์ที่จำเป็นเนาะอย่างเช่น ประแจประแจ L ที่เราเห็นนะเขาจะตัดเป็นเส้นตรงไว้ให้ แล้วก็ตัวที่เป็น ไขควงไอ้ตัวนี้ที่เห็นก็คือตัวตัดโซ่เนาะ มีเนี่ยมีมีเยอะเลยนะครับ มีทั้งประแจดาวก็มีบางรุ่นก็คือเป็นเป็นแจประแจพิเศษ ก็จะเป็นประแจดาวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไขซี่ลวดล้อ จะมีครบนะครับ ก็มีตัวตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่าเป็น ตัวใหญ่หน่อยก็จะมีอ่าเป็นหัวแปรงให้ เช่นกรณีนี้ อย่างเงี้ย สำหรับหัวที่มันใหญ่ก็จะใช้ตัวนี้ ส่วน ตัวเล็กเขาก็จะสวมเอาไว้ มันก็เก็บพื้นที่ค่อนข้างจะโอเคนะ ใช้พื้นที่เล็กนิดเดียวนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ ที่สำหรับ นักปั่นนะครับ ที่จะไว้ใช้นะครับ ในยามฉุกเฉิน เพื่อที่ว่าเอา ใช้ระหว่างทางเพื่อให้ตัวรถ เรา ไปสถานที่แล้วก็กลับมาอย่างปลอดภัยก็คือ มีอุปกรณ์พวกนี้ติดตัวไปนะครับ ก็จะเป็นคร่าวๆเรื่องของ อุปกรณ์ที่ เราต้องเตรียมพร้อมนะครับ กับการปั่นของเรานะครับ ก็ขอจบ การนำเสนอวันนี้ครับ เกี่ยวกับเรื่องของ อุปกรณ์ที่ควรจะติดไว้สำหรับนักปั่นทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ